กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อวันนี้มาพบกับช่องสาวไก่สาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวไก่ก็มีโอกาสได้มานาสาวเข่งเนาะพี่น้อง มาหลิ่นนาเพิ่นเนาะก็เอาข้าวมาส่งแม่เพิ่นนำเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ สิพากันไปเอาหัวสีไข่เนาะพี่น้องมาตำส้มเนาะตำส้มหมักเดื่อ กินเมี่ยงหมักเดื่อเนาะพี่น้อง ก็จะไปขอหัวสิไข่เพิ่นอยู่เทียงลังทางนั้นแหละเนาะพี่น้องก็สิไปอัน สวนเสาเข่งไปเนาะ ไปเบิ่งกันเลย ไปพี่น้องไปเทียงทางพุ่นแหละเนาะ ไปขอหัวสิไข่เพิ่นเพราะว่าหัวสิไข่ของเสาเข่งหันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเอ้ยขี้คร้านยากเขาก็เลยไปขอเอาอยู่เทียงลังนั้นเนาะ ไปกับเสาเข่ง
สบายดีแน่สบายดีพี่น้อง
กับน้องกิกิสบายดี เอ
สบายดีเจ็บปาก
อ
เอาน้องหนึ่งวันมาไหม
จ้าเพิ่นเมื่อน้ำเนาะพี่น้อง เอาเมื่อหาหมอเนาะเมื่อกับว่าสิแวะหาหมอเลย
เจ็บปาก
ไข่พ่นบ่ตกเนาะพี่น้อง
เจ็บปากไม่ได้อยู่
แอบแอบได้น้องกีกะ
ไม่ได้อยู่วัดมือ อย่าให้เด้อเมื่อมันแรงนะเพื่อน
บรรยากาศดีอะไรพี่น้องเอ้ย
เด้อนะ อย่าให้เด้อ
ลงไปเอาอยู่ นาเสาเข่งเนาะพี่น้องบัดนี้
เกิดก็ไปเอาเนาะ
นาเพิ่นบ่มีเนาะ โอ้ยมังหุ่งดกอีหลี
เข้าก็งามเป็นตอนเป็นตอน
อืมสะออนเข้านะเสาเข่ง พี่น้องงามอีหลี โอ้โธ่ เบิ่งเพิ่นเลี้ยงควายเท่านั้นเนาะพี่น้องเอาควายเลาะคันเนาะควายเพิ่นมีตัวใหญ่
เราไปเอากันเลย
เอาหัวสิไข่กันเลย
ไผอุ้มอีนางไผอุ้มเจ้า เอื้อยยัง หึ เอื้อยยังอุ้มเจ้า
มักหญ้าพี่น้องเอ้ย สวนงามก็มี
ยืนอีนาง
อ่ะยืนอยู่เกือบเด้อเหยียบเกือบ
อุ้มลูกอุ้มเต้าเอาลูกเอาเต้าแล้วสกายซ่อมไว้
ซ่อมไว้อ้าวอยากมีแฟน
งาม น้ำด้วยอีนางนั่งอยู่ซื่อเด้อ
โดยจะอยู่ซื่อๆเด้อ น้ำ น้ำปักได้
มันสิปาดมือจะจับ
นั่น ดึงเป็นห้าเด้อบาทนี้
เรากลับบ้านกันเลย <laughs> เอาคำว่านี้ออกมาจากปากทันที
นี่พี่น้องได้แล้วหกเจ็ดหัวเฮ้ยหอดสิบบ่จัก
อืมเป็นสิบ
<laughs> แปดเก้าหัวพี่น้อง มาบัดนี้ขอเกิบพื้นแน่ มาอุ้ม คือบ่พี่น้อง
ชอบไหม
<laughs> คือบ่คือ คือลูกกับแม่บ่
ไผอุ้มเจ้านางเอื้อยยังโอ้ย ตายแล้วเนาะอันนี้เนาะ อือกบบ่ ปีนี้อึดกบเด้อพี่น้องบ่มีฮอดกบสิกินปีนี้ฮะ ใส่เบ็ดก็บ่ถูก
สี่โตสาวพันพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไหวบ่บ่
มาพี่น้องตอนนี้อากาศสิมาซอยหัวสิไคเลยเนาะ โอ้ส่งกระเท่ๆได้พี่น้องมามื้อนี้ <laughs> เงินบ่พอพี่น้องเอ้ยได้สำนี้แหละ
เคี้ยวสุดยอด เอาเลยปาดออกวะ
เขาเลยปาดให้เนาะ
บอก เอฟ ซี ซื้อเลขเก้าแปด
มันนี่หวยออกอื้อสามโมงแล้วที่ออกเลย เป็นอย่างอันนี้เข้า YouTube ปัดข้าง บ่ไปบ่มาใช่เลยอันนี้อี
ซอยตอนใหญ่เลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้พากันกินข้าวเนาะยังหนึ่งข้าวอยู่เนาะพี่น้อง
เขาเกลี้ยงเลย
<laughs> หนึ่งข้าวกินกับต้มปลาเนาะมื้อนี้โอ้ได้อาหารดีได้นะสาวเข่งมื้อนี้
แอดแน่นอน
อยากกินตามหัวจิไคเนาะพี่น้องก็เลยไปเอาหัวจิไคมากินกับ หมักเดื่อเนาะ
โอ้ยโทรศัพท์ค่ะ
บัดแล้วไปเบิ่งหมักเดื่อเลยเนาะพี่น้องกกเพิ่นสิดกส่ำใดยังบ่ทันไปเอาซ้ำหมักเดื่อเนาะเอาหัวจิไคมาเฮ็ดก่อน
จะมีหรือบ่วะ
<laughs> ตามหัวจิไคบ่มีหมักเดื่อเอาเลยเนาะ
เมียมากระทิน ก็ได้หลายอย่าง
เมียมันกระทินอยู่ไสคนมันกระทิน
ที่มันจะอยู่ในสายเทียงมา
อยู่เฮือนไปเลย
โอ้
เทียงมาบ่อึดมากระทิน
เทียงนอกหรือเทียงใน
เทียงในนอกในนี่แหละ ในเทียงมันหาโลด เบิดสองต้นเลยได้ สามต้นเลยได้ต้นที่สี่ได้ต้น
โอ้ดีแล้ว
เมื่อน่ะบ่เวิร์ดบักกล้วยชุบก็ไปเอา
ได้ยังหนุกเวิร์ดเลยเด้ครับผม
ซอยไวๆพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อจะไปเล่นน้ำขี้ต้มเด้อลูก
ฉันโพสคลิปฉันโพส
ผ้าเข่าหรือว่าหัวจิไคอ่อนเด้เนาะ
มวนเบย
ม่วน ผ้าซอยมือนี่แห้งสิม่วน
อย่าแล้วหัวจะชักองแอ่งทำไมลูก
สัญญาณนี่แบบอู้ยจวดๆเลยนะเสาเข่งพี่น้องเอ้ยหน้าของสกายว่าดีแล้วยังบ่สับนาเพิ่นเนาะ แต่ก่อนหน้าเสาเข่งโอ้ยสัญญาณนี่
อย่าว่าแต่ลิ้นเลยว่าเสร็จยังยาก
เสร็จยังบ่ออก
ความลำบากตะกี้ เดี๋ยวนี้สบายแล้วพี่น้องมีมีเน็ตเนาะขอเพียงแต่มีเงินเติมเน็ตเท่านั้น
หน้าสกายสัญญาณดีแบบบ่มีไฟผ้าพี่น้องเอ้ยยาก
อันนี้ก็จะก็ตายแล้วพี่เจ้า ยังใส่ได้ที่แม่ภัยเฮากะ
ไป
ถ้ามีไฟผ้าโอ้ยนอนนาเลยพี่น้องเอ้ยสบาย
โทรทัศน์ก็ตายแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องยังหัวสุดท้าย
ซอยไวอีหลีสาวไก่ เกี่ยวข้าวไวเป็นสิบ่ดี
ความความอยากเป็นเหตุพี่น้องกินกับข้าวเนาะ
ประเดกเออนางได้ประเดกได้ปีนี้
นี่ จะหน่อยก็ได้กินข้าว
เลือกตรงนั้นแหละ
จะหน่อยสวยเลยได้เนี่ยผู้ชมได้อยากข้าว
นอนจังฝ่ายได้เต่า
ว่าสิเอาน้องกิกี้เมื่อนำพี่น้องเอ้ยผลก็จะสิเป็นอะไรเนาะพะดังฮือๆอยู่
ไปได้กับผ้าแข็งนั่นแหละก็ได้
ทางกันยากมาเช้านี่เนาะแทบบ่ฮู้จักทางพี่น้องเอ้ยถามทางตึกกระถึก
ก็เคยมามาทางบ้านกำคำ ตอนนี้ก็ปรุงแป้งนัวเนาะพี่น้องต่อไปก็จะเป็นปลาร้าจ้าสิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะ
โคกก็คือสีอันปีนนี่แหละ
<laughs> ตำแหงเด้อ
ยันอันหัวสิไข่บ่แหลกเด้ มาใส่อันปลาแดกกันเลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกต้มเนาะ
โอ้ อย่าคืออย่า
เบิ่งแต่สีสันคือสีนัวพี่น้องเอ้ย
อย่าคือขี้เพี้ยประเด็ก
นี่
หนูอะไรคันใส่ตำ
มักข้อลืมแล้วบ่ส้มนะ
ความประทันแต่ตก
เอามะข้อมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่อันในมะข้อลงไปแล้วพี่น้องมาหยวกๆกันเลยเนาะ
โอ้กินกลุ่มกลุ่มจ้ะบ่
กินหอมอุ้ย กินกับข้าวพี่น้องเอ้ยเจ้าไก่กินตามหัวใจไข่กับข้าวกันแล้วเนาะเป็นคนกินง่ายๆพี่น้องเพียงไง
กันแล้วแล้วกลับไปกินอีก
<laughs> มามาซีมกันเลย
ให้อยู่ทางนั้นก็ได้
เบิ่งเชิญมันมา เบิ่งไปทางไหนเลย
อือฮึ แซ่บๆ
ใช้ข้าวกันจ้ะ
ยกโป้ให้ตัวเองเลย
บุย
<laughs> เห็ดกินแซ่บปานนี้พี่น้อง
มันจะเกินนะนะหัวนะอะ
มันจะเกินนะนะบอ
นี่มันนี่มันเม็ดเม็ดแย่ มันจะอีนาง
แซ่บๆเลยพี่น้อง เฮ้ยคือหมอนเถอะเนาะ
ตกไม่รู้เรื่องด้วยนะ
เฮ้ยอย่าเล่าเรื่องโต๊ะเฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้ไงเนาะ
โอ้ยเบิ่งสภาพสิรอดอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหา
ง้อยหัวเด้
ไม่หัวได้บ่ บ่ได้เนาะ
ยันหัวหักนะ
มันมันชูงมันขึ้นบ่ได้น้ำส้มเนี่ย
แกะ ฮึบฮึบเจี๊ยกจิ๊กจิ๊กจิ๊กเจี๊ยกก็ได้แหละ โอ้เก่งอะไรพี่น้อง ไพ่ได้เป็นลูกสะใภ้ดิโอ้ ดีหลายดีหลาย <laughs> จับดีๆเด้อสาว
อียังทำตาข่อยนี่บ่
ระวังเจอกระบงเด้อสาว
เดี๋ยวว่า ข่อยบ่ได้ย้านอีหยัง
บ่
อุ้ยแมงมุมใหญ่ มืดอะ
เออนะใส่บ่จับอีกได้ละ บ่ต้องถิ่มลงเด้อมันสิเปื้อน <laughs>
เอาไปถิ่มลงเห็นได้ไหน
ถือใส่มือ
บ่ได้หับเอาได้บ่
ไผสิไปหับได้สาว ต้นมะเดื่อหมากมันก็บ่ได้ดกดอกพี่น้องส่วนหลายก็มีแต่แถวนี้แหละมีแต่ง่าต่อออกมานี่แหละเนาะ บอดไว้ข้าวสะเขกปีกายนี่พี่น้องปีนี้คือสิเอาไว้ในนี้บ่ก็บ่ฮู้นะ เอาพวกเดียวก็เหลือแล้วนางเอ้ย
นี่เด้ อุ้ยออง
ฝนสิตกหำทางแล้วพี่น้อง มืดอะลิ
ขอให้เสาเข่งมาหับก่อนนะ
มืดอะลิพี่น้องเอ้ยป้าสิหานเมืออยู่บ่เดะเนาะ ได้พวหนึ่งแล้วบัดนี้
<laughs> ลงก่อนเด้อพี่น้องวันนี้ โอ้ยยามลงคือลงยากเลยเนาะ
เล่นหมักสไลเดอร์ลงมาเลย
โอ้ยบ่ไหว โอ้ยหมดหมด
หมดแดง เก่งจริงๆ ผู้ สายโดด สาวไก่สายโดดโอ้หมดแดงอันนี้
หมด มามาพี่น้องนี่สิเป็นตำมันหัวสิไข่เนาะเฮามากินอยู่
<laughs> เออ หมดแดง
พี่พี่น้องทงไห้ทงนาพี่เนาะ
แคมนา
นี่
ยังมีหมดไต่อยู่เลย
ที่แคมไห้นาของสะเข่ง
เอาพวกเดียวกันเรือเนาะ
บริล่างนี่พี่น้องเอาลงตะกกก็สิมากินกันเลย
เอากับพี่พอแห้งเลย
เอา
เอออย่างมันเลยจะกินได้ตีนี่
ได้ บ่ได้ก็ได้เอาเลยเนาะเอาลงมาเลย อืม บักเดือดนะเจ้าคืออันที่หยาบๆเนาะ
มันมันแก่
บ่มีอัน <laughs> บ่อนตั้งพี่น้อง
เขาเอิ้นว่า มันกรอบนะ
อือฮึ
อยากชมหน่อย อืม อ่ะแซงกันละ
มืดเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินสดกันเด้อ
อืม เห็ดคำใหญ่แค่นเลย
กินมักเดือก็แค่แล้วเนาะ
เห็ดคำน้อยๆเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
พี่ประกบตัวแค่ อืมสู้คลิป ให้ เอฟ ซี ทุกคน
คือกระหมากกระทินก็แซ่บพี่น้องหัวจีคายเนาะกล้องมันบ่อยากโฟกัสไปได้ กินหมากเดียวหูเรื่อง
ตอนนี้แบบครึ้มแห้งเลยพี่น้องไอ้คนชุดตกอ่ะ
เผากินเผาเมื่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาน้องกิกกี้ไปคลินิกอีก เพราะเองกินหน่อยเดียว
อืม
ผาดแห้งเลย
เปื่อนเลย
หมักง่าย
พี่ได้พี่นัก พี่เสือความเสร็จ
แซ่บพี่น้องแซ่บอยู่แต่ว่าเขากินข้าวอิ่มนะ ข้าวกินเนี่ยกับบ้านนั่นพี่น้องเอ้ยยามฝนตก
กรอบๆอืม
เสียงพลัง
อืม
มันบ่โฟกัสประเด็นเฮยยับเข้ามาอีก มันมืดเนาะส่วนหลาย เจ้าเข่ง กินหน่วยเดียวปกติก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง ชาวไก่กินคือแซ่บขนาด
หมักพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าเขาบอกกินข้าวนี่กินหลายกว่านี้อีก <laughs> กินข้าวแล้วลงมากินนี่เนาะ
กินข้าว
มาต่อสมหมักเดือเลย
ก่อนสิพากินกะ ฝนสิตกพี่น้องตอนนี้ก็สามโมงกว่าแล้วเนาะก็ฟ้าวเมื่อ เพราะว่าทางเขาก็บ่แม่นทางเขาเที่ยวตลอดเด้พี่น้องเขาก็ บ่กล้าปานใดเนาะ มันผ่านป่าช้าพี่น้องสิว่าพื้นป่าช้ากะ แคมทางแบบ แคมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไม่ว่าพังเถอะก็เห็ดเป็นตูบกวบเลี้ยนกันอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ฮอด บ่ฮอดวาเลยกับกับมัน ห่างกันดำศอกนี่เนาะเพิ่นสิแปะทางเลยนะพี่น้องแบบ เพิ่นนั่นสิเข้าศาสนาคริสต์หั้นเนาะ แบบเพิ่นสิ ฟังเอาแล้วก็ก่อเด้พี่น้องอุ้ยบ่อยากคิด <laughs> เดี๋ยวเมื่อก็ต้องเห็นอีก
ตกใจพี่น้องโอ้โห บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ เป็นตาย้านอะไรแบบ แนมไปนึก คือบ้านคนนี่พี่น้องเอ้ย
ลายซีเนาะเฮ็ด power อยู่ ตั้งสุรุ่ยใส่ลายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าแบบบ่เคยเห็นนั่นศาสนาคริสต์แบบนี้จักเทื่อเนาะเฮาผ่านบ้านโป่งก็มันอยู่ในเนาะ
แม่น
เคยเห็นแต่ปราสาททั่วไปแบบปราสาทศาสนาพุทธจั่งซี้นะพี่น้องส่วนหลายเพิ่นสิเอาเข้าธาตุเนาะหรือว่าบ่บ่ได้เฮ็ดเรือนหั้นนะ
โอ้ ปราสาทเพิ่นอยู่ไกล
พังลัก พังลักโซเซส่วนหลายเนาะชาวบ้านเราก็
แม่นนะ บ่เป็นตาย้านเนาะ อันนี้เป็นตาย้านอะไรพี่น้องเอ้ย
แบบ เป็นเสาไม้เสาปูนเพิ่นพังอันนี้เป็นโคโลเลยคือโลงนี่พี่น้องว่าว่าซื่อซะ
อืม
เฮามานั่งเว้าพื้นซื่อ
ใช่
อือ แต่บ้านเพิ่นก็มีศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์เนาะพี่น้อง บ้านเดียวแต่ว่าถือสองศาสนาเนาะ
คำสุดท้ายหมากสุดท้ายเลยพี่น้อง
มาเป็นกำลังใจ อืม กรอบคักอีหลีพี่น้อง ทั้งบ้านแนมเบิ่งทั้งบ้านห้วยยางพู้นคือแบบแจ้งแนมขึ้นไปทางเฮาสิเมื่อมืดจะกืออยู่พี่น้องมีแต่ป่าเนาะ ส่วนหลายบ่มีนาคนเนาะเว้ยแบบมันเป็นป่าเลยนะ มีนาก็มีแต่ทางแหว่ลงไปบ่แม่นบ่มีนาแบบนาติดทางบ่มีเลยพี่น้อง
แบบมีแต่ทางแบบมีแต่ป่ามาเลย
อืม มีสวนมันบางทีก็
พอพ้นตกนี่ก็โอ้ยอย่าลงนะพี่น้องมาเทื่อแรกเลย
<laughs>
โทรถามกันนึกกระถึก ทำทางมา เพชรพี่น้อง เพชรฮ้อนหัวจิไข่
ขอกินหน่วยเดียว <laughs> อืมบางเดือซุปเบิ่งนะสิลอง
อืม
จิ้มบิมจิ้มริม
กินไหน อืมสกายหยาแล้วเนาะพี่น้องพอเลย ตอนนี้พ้นใกล้ใกล้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง พ้นที่ตกแล้ว
ปะได้แล้ววะบัดนี้
สาวไก่กับสาวเข่งกะสิคอย จบคลิปไว้สำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไก่สาวลาวในเด้อที่สำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไก่สาวลาวเด้อพี่น้อง สบายด
สบายดีี